ชีวิตที่แสนหวาน Dolce Vita สวัสดีทุกท่านจากเครมาอิตาลีค่ะ พบกับแป้งอีกแล้วนะคะที่ช่อง Dolce Vita ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดค้าส่งปลาแล้วก็อาหารทะเลที่ใหญ่ที่สุดในอิตาลีค่ะ อาจจะฟังดูตลกนะคะ เพราะว่ามิลานเนี่ยไม่ติดทะเล ส่วนมากทางตอนใต้นี่เขาจะซื้อโดยตรงกับชาวประมงเลย แต่ถ้าเป็นการประมงในเชิงอุตสาหกรรมที่เป็นเรือขนาดใหญ่เนี่ยเขาจะส่งขายให้กับตลาดแห่งนี้ค่ะ ช่วงวันหยุดเนี่ยไม่มีกิจกรรมอะไรทำก็จะอยู่บ้านแล้วก็ไปตามล่าหาวัตถุดิบในการทำอาหาร อาทิตย์นี้เป็นเมนูปลานะคะ ได้มาหลายอย่างเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะทำเมนูอะไร เริ่มจากจานแรกค่ะ เป็นมื้อเที่ยงนะคะ เดี๋ยวแป้งจะทำเป็นบาร์บีคิวกัน เพราะว่าวันนี้แดดออก เดี๋ยวจะไปนั่งบาร์บีคิวกันข้างนอก เดี๋ยวเราจะทำเป็นเมนูปลาทอดแล้วก็กุ้งสคัมปี้ย่างในบาร์บีคิวค่ะ เริ่มจากการทำความสะอาดกุ้งกันก่อนเลยนะคะ กุ้งสแคมปี้เนี่ยเอามาทำได้หลายเมนูเลยค่ะในอาหารอิตาเลียน ในหลายๆ EP ในช่องของแป้งนี่ก็สอนทำเป็นหลายเมนูแล้วค่ะที่ใช้กุ้งสแคมปี้เป็นวัตถุดิบหลัก เป็นกุ้งที่มีลักษณะเปลือกแข็งนะคะ เปลือกเยอะค่ะ แต่ว่าเนื้อน้อย แป้งว่ารสชาติออกเป็นทางกั้งมากกว่า ส่วนปลาเนี่ยแป้งจะทำความสะอาดด้วยการตัดหัวค่ะ ถอดเกล็ดออกแล้วก็ตัดครีบนะคะ ควักไส้หรือว่าเครื่องในทำความสะอาดให้เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปชุบแป้งทอดกัน แล้วส่วนการชำแหละกุ้งสแคมปี้ของเราเนี่ยเราย่างในบาร์บีคิวใช่ไหมคะ เราจะทำการผ่าครึ่งค่ะ แล้วก็เอาเส้นดำออก เรื่องแปลกอย่างหนึ่งค่ะ ชาวอิตาเลียนนี่ไม่ทานหัวกุ้งหัวปลานะคะ เป็นบ้านเราเนี่ยดูดกินแม้กระทั่งตาปลา เวลาผ่าครึ่งกุ้งแบบนี้คิดถึงกุ้งแม่น้ำที่ประเทศไทยบ้านเรามากค่ะ กุ้งที่ยุโรปไม่ว่าจะเป็น lobster เนี่ยอะไรก็มาสู้ไม่ได้ค่ะ เคยพาน้องเฟเด้เนี่ยไปทานกุ้งเผาที่อยุธยาน้องติดใจมากเพราะว่าเนื้อกุ้งนี่มันหนุบหนับกรอบกรุบกรุบมาก แต่แป้งก็ไม่มั่นใจนะคะว่าที่อิตาลีเนี่ยเขามีกุ้งน้ำจืดหรือเปล่า บ้านเราเนี่ยมีกุ้งแม่น้ำ จำได้ว่าตอนเล่าให้เฟเด้ฟังว่าเรามีกุ้งแม่น้ำเฟเด้ Amazing มาก เพราะน้องคิดว่ากุ้งนี่มาจากทะเลอย่างเดียวเลยค่ะ ประเทศในแถบยุโรปเนี่ยก็จะมีแค่บางประเทศค่ะที่ติดทะเลอย่างอิตาลี กรีก สเปน ส่วนทางตอนเหนือนี่เขาไม่ติดทะเลค่ะ จะเป็นภูเขาซะส่วนมาก พอภูมิประเทศต่างกันก็เลยทำให้วิธีการทานอาหารต่างกันค่ะ อย่างเราอาจจะเคยได้ยินว่าคนเยอรมันเนี่ยเขาจะไม่ค่อยชอบทานอาหารทะเล อันนี้เรื่องจริงนะคะ เขาจะถนัดทานพวกเมนูเนื้อมากกว่า ส่วนอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้คนยุโรปทางตอนเหนือนี้เขาไม่นิยมทานอาหารทะเลอาจจะเป็นเพราะว่า ราคาของอาหารทะเลค่อนข้างสูงค่ะ แล้วก็เนื้อน้อยให้พลังงานต่ำอยู่ในประเทศหนาวๆก็ต้องทานเยอะๆใช่ไหมคะ เขาก็เลยไม่นิยมทานอาหารทะเลกัน บางคนนี่แกะกุ้งแกะปลายังไม่เป็นเลยค่ะ แล้วมีประเทศไหนที่ไม่ทานอาหารทะเลบ้างคอมเมนต์บอกแป้งหน่อยนะคะ แป้งก็อยากรู้เหมือนกันค่ะว่าทำไมเขาถึงไม่ทานอาหารทะเล ปลาที่เราทำความสะอาดแล้วเนี่ยเราเอามาคลุกกับแป้งเลยนะคะ แป้งนี่ไม่ได้ใส่เกลือหรือว่าปรุงรสอะไรเลยค่ะ เป็นแป้งทอดกรอบธรรมดาธรรมดาเลย เนื่องจากอาหารทะเลที่เราซื้อมาจากตลาดนี่วัตถุดิบค่อนข้างที่จะสดใหม่ค่ะ จึงไม่จำเป็นต้องปรุงมากหรือว่าใส่สมุนไพรเพื่อดับกลิ่นคาว ทำการชุบแป้งเสร็จแล้วทิ้งไว้สักพักตั้งหม้อเตรียมทอดค่ะ ปกติแล้วคนอิตาเลียนเนี่ยจะชอบทานน้ำมัน olive oil หรือว่าน้ำมันมะกอกค่ะ เขาจะใช้ในการผัดนะคะ แล้วก็ทำอาหารทั่วไปค่ะ แล้วก็จะมีอีกประเภทหนึ่งที่ใช้สำหรับทานนะคะ เอาไว้จิ้มกับขนมปังหรือว่าเอาไว้ราดกับพาสต้า แต่ว่ายกเว้นสำหรับอาหารที่ใช้ทอดค่ะ อย่างทอดปลา เราก็จะใช้น้ำมันจากธัญพืชทั่วไปเลย น้ำมันทานตะวันหรือว่าน้ำมันปาล์ม ตั้งกระทะให้ร้อนค่ะ ให้น้ำมันเดือดนะคะ จากนั้นลดไฟลงมาในระดับกลางค่ะ แล้วก็นำปลาลงไปทอดเลย เดี๋ยวจานแรกนี่เราจะเริ่มทานปลาทอดกันก่อนนะคะ ส่วนกุ้งสคัมปี้นี่เดี๋ยวเชฟเฟเดจะทำการบีบมะนาวหรือว่าเลมอนลงไป ไม่มั่นใจว่ากุ้งจะเค็มหรือว่าจะเปรี้ยวนะคะ แต่ว่าเค็มขี้มือนี่มาแน่นอน ที่จริงที่บ้านก็มีที่บีบมะนาวนะคะ แต่เชฟไม่ใช้ค่ะ อยากใช้มือ อร่อยถูกใจอนามัยถูกลืม และนี่คือหน้าตาของปลาทอดของน้องเฟเด้ค่ะ วันนี้อากาศดีมีแดดนะคะ เดี๋ยวเรามาดื่มเบียร์แล้วก็นั่งกินข้าวในสวนกัน กิจกรรมในครอบครัวก็ไม่พ้นทำอาหารร่วมกัน แล้วก็นั่งทานข้าวเมามอยค่ะ กินไปด้วยนินทาไปด้วยสไตล์อิตาเลียน ทุกท่านเห็นแมลงวันไหมคะ ปกติแล้วหน้าร้อนที่อิตาลีนี่มีหมดนะคะ แมลงวันผึ้งหรือแม้กระทั่งยุง แมลงพวกนี้นี่จะมาในช่วงฤดูร้อนหรือว่าอากาศที่จะเริ่มอุ่นขึ้นค่ะ ช่วงอากาศเย็นเนี่ยก็คือตายหมด ส่วนมากคนไทยจะชอบมาเที่ยวที่ยุโรปในช่วงฤดูหนาวหรือว่าช่วงที่มีอากาศเย็นใช่ไหมคะ
Napoli the bone the
แล้วพอไม่ เจอพวกแมลงเหล่านี้ก็จะ Amazing ค่ะ แล้วก็จะบอกว่ายุโรปไม่มียุงไม่มีแมลงวัน แต่ถ้าใครมาเที่ยวช่วงหน้าร้อนนี่ยุงกัดขาลายเลยนะคะ เดี๋ยวแป้งจะมารีวิวรสชาติปลาทอดของเชฟเฟเด้กรอบค่ะ กรอบคำเดียวนอกนั้นเหนียวหมดล้อเล่นค่ะ รสชาติอร่อยค่ะ ไม่ค่อยกรอบมากค่ะ เพราะว่าทอดเร็วไป ถ้าเดาไม่ผิดนะคะ เพราะว่าอุณหภูมิของน้ำมันที่ใช้ในการทอดด้วย เดี๋ยวรอบหน้าเราไปซื้อปลามาทอดใหม่แก้ตัวอีกรอบค่ะ หลังจากที่จานแรกเราอิ่มไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มมาทำจานที่2ที่เป็นเมนูกุ้งสคัมปี้ย่างในบาร์บีคิวกันค่ะ กุ้งนี่ค่อนข้างที่จะสุกง่ายค่ะ ย่างประมาณ 6 นาทีก็คือสุกพร้อมทานแล้ว แต่ครั้งนี้เชฟเฟเด้บอกว่าอยากจะให้ตัวเปลือกกุ้งมันเกรียมๆหน่อย จะได้กรอบๆแล้วก็ทำให้เนื้อนี่หลุดออกจากเปลือกง่ายๆ เดี๋ยวจะย่างกุ้งสคัมปี้ในบาร์บีคิวประมาณ 10-15 นาทีค่ะ นอกจากบีบมะนาวหรือว่าเลมอนลงไปในตัวกุ้งแล้วเนี่ยเชฟเฟเด้ก็ไม่ได้ปรุงอะไรเลยค่ะ แต่ว่าแป้งแนะนำอยากให้อร่อยยิ่งขึ้นเนี่ยให้ราด olive oil หรือไม่ก็สมุนไพรลงไปด้วยหน่อยนะคะ เป็นสาวไทยที่อาหารไทยนี่จะมีหลาย texture มากค่ะ เปรี้ยวเผ็ดหวานมันในหนึ่งคำ ถ้าเป็นที่ไทยเนี่ยขนาดก๋วยเตี๋ยวแป้งยังปรุงเลยค่ะ แต่พอย้ายมาอยู่ที่อิตาลีมาทานอาหารอิตาเลียน เขาจะปรุงรสชาติอาหารน้อยมากๆ อยู่เดือนแรกเนี่ยทานอะไรก็ไม่อร่อยเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้เข้าปีที่ 4 ไม่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดก็สามารถทานอาหารทะเลกับชาวอิตาเลียนได้แล้ว เห็นอากาศดีอย่างนี้เนี่ยไม่ต้องตกใจนะคะ แดดออกแค่ 2 วันค่ะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้านี่คือฝนตกทั้งอาทิตย์เลย ใกล้ครบเวลาแล้วค่ะ อันที่จริงแป้งก็เริ่มอิ่มแล้วนะคะ ตั้งแต่ปลาทอด แต่ด้วยความที่วัฒนธรรมการทานอาหารของบ้านนี้ทานอาหารค่อนข้างที่จะนานหน่อย มีจาน 1 จาน 2 จาน 3 พูดง่ายๆคือกินข้าวเที่ยงแต่ใช้เวลาไปทั้งบ่ายเลยค่ะ กว่าจะทานเสร็จก็เกือบบ่าย 4 โมงเย็น และนี่คือหน้าตาของกุ้งสคัมพี มันจะไม่มีมันเหมือนกุ้งแม่น้ำบ้านเราค่ะ แล้วเนื้อกุ้งก็อย่างที่เห็นค่ะ มีให้กินแค่นั้น ส่วนใครคิดว่าส่วนกล้ามนี่น่าจะมีเนื้อให้ทาน แป้งกัดฟันเกือบแตกก็ไม่มีอะไรให้กินเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มทานจานที่2กันค่ะ เดี๋ยวแป้งจะแกะให้ดูนะคะว่าได้เนื้อน้อยขนาดไหน และนี่ค่ะส่วนที่ทานได้ก็คือ 1 ตัว 1 คำ สำหรับวันถัดมานี่เราก็ยังอยู่กันที่เครมานะคะ จะไม่ไปไหนเลยค่ะเดือนนี้ เราถือว่าการพักผ่อนที่ดีที่สุดคือการอยู่บ้าน แล้วก็อย่างที่พูดไปค่ะว่าปีนี้สภาพอากาศแปรปรวนมากๆ เมื่อวานนี้แดดออกนั่งทานอาหารในสวนได้ วันนี้ฟ้าครึ้มทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ เลยชวนเฟเด้มาที่ออฟฟิศกันค่ะ เดี๋ยวแป้งทำความสะอาดส่วนเฟเด้นี่นั่งตอบอีเมล สภาพอากาศที่แปรปรวนเนี่ยส่งผลอะไรกับอิตาลีบ้าง อย่างที่ทราบกันดีค่ะว่าที่อิตาลีนี่มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะมากๆ อย่างลาโกหรือว่า lake ทะเลสาบที่ขึ้นชื่อที่หลายๆท่านรู้จักกันก็น่าจะเป็น Lake of Como หรือว่า Lake of Garda ที่เราดารานักแสดงหรือว่าไฮโซนี่เขาชอบไปเที่ยวกันค่ะ เนื่องจากสภาพอากาศแปรปรวนนะคะ ปีที่แล้วไม่มีฝนตกเลยค่ะ มีค่ะ แต่ว่าฝนตกน้อยมากๆ มันทำให้น้ำในทะเลสาบนี่มีปริมาณที่ลดลงค่ะ ส่งผลให้หนึ่งคือถ่ายรูปไม่สวย แล้วบริเวณรอบๆ Lake of Garda Lake of Como เนี่ยก็จะมีการปลูกเป็นไร่องุ่นไว้ทำไวน์แล้วก็ต้น olive สำหรับการทำน้ำมันค่ะ ในเชิงการเกษตรค่ะ ถ้าน้ำไม่พอเนี่ยมันก็จะส่งผลให้กับผลผลิตของพืชด้วย แล้วทะเลสาบเหล่านี้เนี่ย high season ก็คือช่วงหน้าร้อนค่ะ ที่เขาจะไปล่องเรือกันทำกิจกรรม แล้วโรงแรมแถวๆนั้นคือแพงหูฉี่มากๆ พอไม่มีน้ำทะเลสาบไม่สวย ในเชิงธุรกิจหรือว่าในเชิงการท่องเที่ยวนี่ปริมาณนักท่องเที่ยวก็ลดลงค่ะ คนที่อาศัยอยู่รอบๆทะเลสาบที่ได้รับผลกระทบเนี่ยก็มีการเรียกร้องค่ะให้แก้ไขปัญหาน้ำในทะเลสาบที่มีการลดลงอย่างเรื่อยๆ เนื่องจากไม่มีฝนเลย ส่วนที่ไม่ติดกับทะเลสาบไม่ได้รับผลกระทบก็มีการลดปริมาณการใช้น้ำค่ะ เพราะว่าน้ำในแม่น้ำเนี่ยลดลง ทางรัฐบาลก็ระดมผู้เชี่ยวชาญมาช่วยกันคิดแก้ไขปัญหานะคะ บ้างก็บอกว่าหาแหล่งน้ำใกล้ๆ บ้างก็บอกว่าจะเปิดช่องทางให้น้ำทะเลเข้ามาให้ทะเลสาบเนี่ยน้ำเต็ม แต่ว่าไม่ทันไรค่ะ ปีนี้ค่ะ ฝนตกหนักมากๆ ตกแทบจะทุกวันนี่เข้าสู่ฤดูร้อนแล้วฝนยังตกอยู่ทุกวันเลยค่ะ จากปีที่แล้วทะเลสาบประสบปัญหาน้ำลดลงหรือว่าน้ำไม่พอ แต่ว่าปีนี้กลับกันค่ะ จากปีที่แล้วที่complain เรื่องน้ำในทะเลสาบที่ลดลงอย่างต่อเนื่องกลัวว่าน้ำจะไม่พอ ปีนี้น้ำเกินคำว่าพอแล้วค่ะ แทบจะท่วมแล้วบางบ้านนี่คือจมอยู่ใต้น้ำแล้ว ประเทศอื่นในยุโรปเนี่ยประสบปัญหาอะไรกันบ้างคะจากสภาพอากาศที่แปรปรวน แต่ที่ไทยก็คือร้อนเหมือนเดิมค่ะ เข้าสู่ช่วงฤดูฝนแล้วดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ แป้งกลับมาทำงานบ้านที่บ้านแล้วค่ะ เอาขยะไปทิ้งมานะคะ ที่ทุกท่านเห็นนี่คือเป็น garage ค่ะ เป็นโรงจอดรถแล้วก็จะมีบริเวณให้เก็บของ ที่เห็นบ้านเป็นระเบียบไม่รกก็คือของบางอย่างที่เราไม่ได้ใช้เราจะมาเก็บไว้ที่นี่ค่ะ อาหารเย็นของเราก็ยังเป็นเมนูอาหารทะเลอยู่นะคะ เป็นเมนูปลาหมึกยักษ์ค่ะ เดี๋ยวแป้งจะแปะไว้ให้นะคะว่าวิธีทำเนี่ยแป้งทำไว้ใน EP ไหน นอกจากไวน์ที่ชาวอิตาเลียนชอบดื่มแล้วก็มี olive oil หรือว่าน้ำมันมะกอกนี่แหละค่ะ ที่ขาดไม่ได้เลยในอาหารอิตาเลียน ใช้แทนน้ำมันธรรมดาที่เราชอบใช้เลยนะคะ น้ำมันมะกอกนี้ถ้าทานประจำนี่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ ควบคุมคอเลสเตอรอลระบบเผาผลาญต่อต้านอนุมูลอิสระ แล้วยังช่วยลดไขมันเลวในร่างกายด้วยค่ะ
Tanta roba.
อากาศข้างนอกเนี่ยก็ยังฝนตกเรื่อยๆนะคะ ฝนตกไปก็นั่งกินข้าวไปบรรยากาศโรแมนติกสุดๆเลย วิธีการทำปลาหมึกยักษ์แบบคุณเชฟเฟเด้แบบนี้เนี่ยทำให้ปลาหมึกเนื้อนุ่มมากๆไม่เหนียวเลยค่ะ ต่อให้คนแก่ไม่มีฟันก็ทานได้ค่ะเมนูนี้
Mm. Gut.
ฝนก็ยังตกอยู่เรื่อยๆค่ะ ก็เลยไม่ได้ออกไปเดินเล่นข้างนอกเลย หลังจากอิ่มท้องจากมื้อเย็นแล้วก็ต้องมีเครื่องดื่มล้างปาก เวลาที่น้องเข้าครัวนี่ก็เป็นเชฟเฟเด้นะคะ แต่ตอนนี้น้องผันตัวเป็นบาร์เทนเดอร์เฟเด้แล้วค่ะ เห็นวัตถุดิบในการทำเป็นจินคัมพารีแล้วก็เวอร์มอนต์ให้เดาก่อนเลยค่ะว่าวันนี้เราทำเครื่องดื่มอะไร และใช่ค่ะเครื่องดื่มสีแดงอำพันในการช่วยเยอะของเราเป็นคลาสสิกเนโกรนี่คลาสสิกค็อกเทลขวัญใจของคุณเฟเด้ค่ะ เครื่องดื่มคลาสสิกเนโกรนี่นี่โด่งดังไปทั่วโลกในปี 1920 จากการทำตลาดของบริษัทที่ขายคัมพารีค่ะ จะแอบมีรสชาติขมแต่กลมกล่อม ซึ่งเป็น signature ของเครื่องดื่มชนิดนี้ค่ะ เนโกรนี่ค่อนข้างที่จะฮิตในอเมริกาค่ะ สมัยที่อเมริกานี่ห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จนเกิดเป็นบาร์ใต้ดินหรือที่เรียกว่า Speak Easy แต่ว่าเนโกรนี่นี่ดื่มมาอย่างยาวนานค่ะในอิตาลี ถ้าใครสั่งเนโกรนี่เนี่ยไม่อเมริกันก็อิตาเลียน แต่ปัจจุบันนี้เดาได้ยากแล้วค่ะว่าใครเป็นชาวอะไรที่มาสั่งเนโกรนี่ เพราะว่าตอนนี้เครื่องดื่มชนิดนี้ฮิตไปทั่วบ้านทั่วเมืองแล้ว เป็นเครื่องดื่มคลาสสิกค็อกเทลที่สายชอบดื่มค็อกเทลจะต้องรู้ไว้นะคะ จากบทความของ The Standard แป้งก็เพิ่งทราบเหมือนกันค่ะว่า Campari นี่เขาจัดอีเวนต์ Negroni Weeks ที่เป็นการจิบไปด้วยแล้วก็ได้บุญกุศลไปด้วย ทางบริษัท Campari เนี่ยเขาเปิดโอกาสให้บาร์ทั่วโลกค่ะทำการลงทะเบียนกับทางเว็บไซต์ของบริษัทนะคะ ร่วมบริจาค 25 ดอลลาร์ โดยค่าธรรมเนียมนี้เนี่ยเราสามารถเลือกได้เลยค่ะว่าจะไปบริจาคให้กับมูลนิธิไหนก็จะมี list ให้เลือก แล้วก็มีบาร์ของประเทศไทยเข้าร่วมกิจกรรมนี้ด้วยค่ะ Negroni Week และแน่นอนว่าค่าธรรมเนียมเหล่านี้ก็จะไปสมทบทุนให้กับมูลนิธิหลาย ๆ อย่างในประเทศไทยเลยค่ะ อาทิ โรงพยาบาลราชวิถี มูลนิธิอนุเคราะห์คนหูหนวกในพระบรมราชินูปถัมภ์มูลนิธิกลุ่มปรารถนาดี นอกจากนี้นะคะ บางบาร์ที่เข้าร่วมยังบริจาคเพิ่มเติมจาก 25 เหรียญสหรัฐแรกนะคะ ที่เป็นค่าธรรมเนียม แล้วก็แบ่งสัดส่วนจากการขายเนโกรนี่ตลอดทั้งสัปดาห์นี้ให้ด้วยค่ะ นักดื่มค็อกเทลท่านไหนสนใจดื่มไปทำบุญไปเนี่ยเช็คได้เลยนะคะว่าบาร์ไหนเข้าร่วมกิจกรรม Negroni Weeks บ้าง เอาละค่ะ ส่วน Dolce Vita วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้า ขอบคุณทุกคอมเมนต์แล้วก็การกดไลค์ด้วยค่ะ